ประเด็นสำคัญ พรรคเพื่อไทยตัดสินใจใหม่ในการต่อสู้กับสแกมเมอร์ การประกาศของพรรคเพื่อไทยที่จะปราบปรามกลุ่มสแกมเมอร์ในเวลาหนึ่งเดือนก่อนที่สภาจะยุบเลิกมีความสำคัญอย่างไร และเหตุใดพรรคเพื่อไทยถึงต้องการดำเนินการเร็วขนาดนี้ นายประเสริฐ จันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยได้แถลงถึงมุมมองที่แตกต่างของพรรคเพื่อไทยเกี่ยวกับการปราบปรามสแกมเมอร์โดยเฉพาะในขณะที่รัฐบาลประกาศตัวเองว่าเป็นผู้นำในการต่อสู้กับกลุ่มสแกมเมอร์ระดับโลกแต่พรรคเพื่อไทยเชื่อว่าการดำเนินการของรัฐบาลไม่เพียงพอแค่สร้างภาพลักษณ์เพราะยังไม่มีการดำเนินการจริงในการปราบปรามซึ่งเป็นปัญหาที่สำคัญและต้องการการแก้ไขด่วน แต่ที่น่าสนใจคือพรรคเพื่อไทยได้เสนอแนวทางในการแก้ไขปัญหาสแกมเมอร์อย่างไรนายประเสริฐได้เสนอว่า หนึ่ง รัฐบาลควรแถลงผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงในคดีของนายชัยชนกชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลซึ่งถูกกล่าวหาเกี่ยวข้องกับการถูกสแกมเมอร์เสนอสินบน สี่สิบ ล้านบาทต่อเดือนและการเลือกไม่ปราบปรามกลุ่มคอลเซ็นเตอร์ สอง ดำเนินคดีกับบุคคลและบริษัทที่เกี่ยวข้องกับบริษัท Prince Group อย่างเร็วที่สุด สาม รัฐบาลต้องคืนความเสียหายที่เกิดจากการกระทำของอาชญากรให้กับประชาชนและใช้กฎหมายในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีอย่างเคร่งครัด สี่ พัฒนาความร่วมมือในการต่อสู้กับสแกมเมอร์ระหว่างประเทศไทยจีนและกัมพูชาซึ่งเป็นการพัฒนาจากโมเดลความร่วมมือก่อนหน้า และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนมักพลาด พรรคเพื่อไทยยังเสนอว่ารัฐบาลควรหยุดการเล่นการเมืองที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติและต้องการให้รัฐบาลดำเนินการจริงในการปราบปรามสแกมเมอร์แทนที่จะแค่สร้างภาพลักษณ์เท่านั้น แต่ที่น่าสนใจคือจะมีผลกระทบอย่างไรถ้ารัฐบาลดำเนินการตามที่พรรคเพื่อไทยเสนอมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการปราบปรามสแกมเมอร์ในเวลา สามสิบ วัน คุณคิดว่ารัฐบาลจะสามารถดำเนินการตามที่เสนอได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น